สวัสดีค่ะ เพื่อนๆมีวิธีการเรียนภาษาจีนยังไงกันบ้างคะ เราคิดว่าในบรรดาเทคนิคทั้งหลายที่ว่ากันว่าทำแล้วจะมีประสิทธิภาพเนี่ย จะต้องมี 3 ข้อนี้อยู่ด้วยแน่ๆเลยค่ะ ข้อแรกก็คือความสม่ำเสมอ ถ้าเราเจอภาษาจีนทุกวัน สมองก็จะรู้สึกว่าภาษาจีนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา แล้วมันก็จะไม่ลบคำศัพท์ของเราทิ้งค่ะ และต่อไปมันก็อาจจะช่วยเราจำแนกเสียงที่คล้ายกัน และวิเคราะห์บริบทของภาษาให้เราได้ด้วยนะคะ ส่วนข้อ 2 เป็นเรื่องของ Input และ Output ค่ะ หมายความว่า เมื่ออ่านแล้วก็ต้องเขียน ฟังแล้วก็ต้องพูด เมื่อเรียนแล้วก็ต้องใช้ค่ะ เพราะว่าการสร้าง Output หรือการนำความรู้ไปใช้ จะช่วยเรียบเรียงข้อมูลในสมองของเราให้เป็นระบบ ช่วยให้เราได้ไตร่ตรองทบทวนข้อมูล และที่สำคัญคือ มันจะทำให้เราจำสิ่งที่เรียนมาได้ดีขึ้นอย่างมากเลยค่ะ และข้อสุดท้าย คือการเรียนให้สอดคล้องกับความสนใจนะคะ เช่น ถ้าเราชอบดนตรี แล้วเราเรียนคำศัพท์ที่เกี่ยวกับดนตรี อ่านเรื่องหรือดูซีรีส์ที่ตัวละครเป็นนักดนตรี เราก็จะเรียนรู้ได้ดีกว่า มีโอกาสเอาไปใช้จริงได้มากกว่า และมีความสุขกว่าด้วยค่ะ อย่างตัวเราเองตอนที่เรียนคำศัพท์ในหมวดสถานที่ ก็จำคำว่าถูชู่กวานที่แปลว่าห้องสมุดได้ภายในครั้งเดียว ในขณะที่คำว่าหยินหางที่แปลว่าธนาคารเนี่ย จนถึงตอนนี้ก็ยังต้อง search อยู่เลยนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าเราสนใจหนังสือมากกว่าการเงิน ชอบห้องสมุดมากกว่าธนาคารค่ะ ถ้ามีการเรียนแบบไหนที่รวมเอาเทคนิคทั้ง 3 ข้อนี้ไว้ด้วยกันได้ ก็คงจะดีใช่ไหมคะ เมื่อไม่นานมานี้เราได้ลองใช้วิธีหนึ่งค่ะ นั่นก็คือการเขียน diary ซึ่งเราก็จะมีเวลาเขียนแค่วันละไม่กี่ประโยค แต่มันก็ตอบโจทย์เทคนิคทั้ง 3 ข้อนี้ได้นะคะ โดยเฉพาะข้อสุดท้าย เรารู้สึกว่าการเขียน diary ทำให้เราได้เรียนรู้คำศัพท์ที่สอดคล้องกับชีวิตของเราจริงๆ เป็นคำที่คนอย่างเราจะใช้จริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครรู้สึกว่าวิธีการนี้น่าจะเหมาะกับตัวเองเหมือนกัน เราก็เชียร์ให้ทำนะคะ แต่ถ้าใครไม่สะดวกเขียน diary ด้วยปัจจัยใดๆ จะลองหาวิธีอื่นที่ยังคงมีความสม่ำเสมอ มีการสร้าง output และสอดคล้องกับความสนใจดู เราก็เชื่อว่าทุกคนจะสามารถพัฒนาทักษะภาษาจีนอย่างมีประสิทธิภาพ และมีความสุขไปพร้อมๆกันได้ค่ะ แต่ทีนี้ก็อย่างที่เราบอกนะคะว่าเราเขียน diary ออกมาใช่ไหมคะ ถ้าจะเก็บไว้คนเดียวก็น่าเสียดาย เราก็เลยอยากจะเอามาแบ่งปันกับทุกคนค่ะ เผื่อว่าถ้าใครมีความสนใจตรงกัน ก็จะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลย หรืออย่างน้อยก็จะได้เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้และเป็นกำลังใจให้กันค่ะสำหรับ diary ของเราเนี่ยตอนที่เราเขียน เราก็จะไม่ได้กดดันตัวเองเรื่องความถูกต้องของแกรมมาและคำศัพท์เท่าไหร่นะคะ เราคิดว่าขอให้ตัวเองกล้าเขียนกล้าใช้ก็เป็นพอค่ะ แต่พอจะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ซึ่งมันก็จะกลายเป็นการเผยแพร่ออกสู่สาธารณะเนี่ยนะคะ เราก็เลยให้เหล่าซือที่สอนภาษาจีนช่วยตรวจสอบเรื่องความถูกต้อง แล้วก็แก้ไขให้แล้วค่ะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้เรามาอ่าน diary ด้วยกันสักหน้าหนึ่งนะคะ นี่เลยค่ะ มีไม่กี่บรรทัดเองนะคะ บอกว่า听说小鸡不听掘金的建议，它应该听。生活不是只有目标，但是一路上也有故事。คำว่า听说เป็นคำที่เราใช้บ่อยนะคะ มันแปลว่า ได้ยินมาว่า หรือว่ากันว่าค่ะ โดยคำนี้จะประกอบไปด้วยทิ้งที่แปลว่าฟัง และชั่วที่แปลว่าพูดนะคะ ประมาณว่าฟังคนอื่นพูดมา เขาว่ามาแบบนี้ ความหมายก็เลยกลายเป็นทิ้งชั่ว ได้ยินมาว่าค่ะ ส่วนในเครื่องหมายคำพูดนี้นะคะ เสี่ยวจี้ แปลว่าลูกเจี๊ยบค่ะ มาจากเสี่ยวที่แปลว่าเล็ก และจี้ที่แปลว่าไก่ค่ะ เจ๋วจิ้นหมายถึงนักเก็ต และเจี้ยนอี้ แปลว่าคำแนะนำนะคะ 听说小鸡不听掘金的建议 จึงหมายถึง ได้ยินมาว่า ลูกเจี๊ยบไม่ฟังคำแนะนำของนักเก็ตหรอก เราชอบประโยคนี้นะคะ เราว่าเขาใช้ความเปรียบได้เห็นภาพดีค่ะ ลูกเจี๊ยบและนักเก็ตต่างก็เป็นไก่เหมือนกันใช่ไหมคะ แต่ลูกเจี๊ยบยังอยู่ในจุดเริ่มต้น เหมือนเด็กๆหรือคนที่ยังมีประสบการณ์น้อย แต่นักเก็ตเนี่ยมันไปถึงจุดจบเรียบร้อยแล้วค่ะ แถมยังเป็นจุดจบที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยด้วย ฉะนั้นลูกเจี๊ยบจึงอาจจะอยากฟังคำแนะนำจากไก่ที่ประสบความสำเร็จมากกว่านักเก็ตนะคะ ประโยคต่อไปเป็นความคิดเห็นของเราต่อคำกล่าวนี้ค่ะ ว่า他应该听คำว่าทาแปลว่ามันนะคะ ออกเสียงเหมือนท่าที่แปลว่าเขาผู้ชาย และท่าที่แปลว่าเขาผู้หญิง แต่เขียนไม่เหมือนกันค่ะ ส่วนยิ่งก้ายแปลว่าควรนะคะ เป็นคำที่เราได้ยินบ่อยเหมือนกันค่ะ รวมแล้ว ถ้ายิ่งก้ายทิ้ง แปลว่า มันควรฟังนะ และในประโยคสุดท้ายพูดว่าเชิงหัว แปลว่าชีวิตค่ะ จือแปลว่าเพียงแค่ โหยวมี และมู่เปียว หมายถึงเป้าหมายนะคะ生活不是只有目标ชีวิตไม่ได้มีแค่เป้าหมาย ส่วนคำต่อไปต้านชื่อแปลว่าแต่ใช้คั่นประโยคที่ขัดแย้งกันนะคะอีลู่ช่างคือตลอดเส้นทางค่ะ โดยลู่จะแปลว่าถนนหรือทาง ช่างแปลว่าบนค่ะ ส่วนอีปกติจะแปลว่าหนึ่งนะคะ แต่บางครั้งก็หมายถึงตลอดได้เหมือนในประโยคนี้ค่ะ และคำว่ากู้ชื่อแปลว่าเรื่องราวนะคะ生活不是只有目标，但是一路上也有故事。จึงหมายถึงชีวิตไม่ได้มีแค่เป้าหมายเท่านั้น แต่ยังมีเรื่องราวระหว่างทางด้วยค่ะ เพื่อนๆคิดยังไงกับประโยคนี้กันบ้าง คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ ส่วนตัวเราเองก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นลูกเจี๊ยบในเรื่องไหน หรือเป็นนักเก็ตสำหรับใครอยู่หรือเปล่านะคะ แต่ว่านี่ก็อาจจะเป็นเทคนิคการเรียนรู้ที่ดีอีกข้อหนึ่งก็ได้ค่ะ นั่นคือการรับฟังคำแนะนำอย่างไม่มีอคติ แล้วมันจะเหมาะหรือไม่เหมาะกับเรายังไง เราก็ค่อยมาปรับอีกทีค่ะ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ เราขอแอบกระซิบนิดนึงนะคะว่าคำศัพท์ส่วนใหญ่ที่เราใช้ใน diary วันนี้เนี่ย เราเคยพูดถึงไปแล้วในคลิปก่อนๆทั้งนั้นเลยนะคะ ใครที่ยังไม่เคยดู ลองย้อนกลับไปดูกันได้ค่ะ จะได้เรียนไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ